ก็สามารถติดตามได้ทาง Facebook ได้เลยค่ะใช่
อย่างอาทิตย์หน้าเราก็จะมี fan meet
อืม
สำหรับ Only You ค่ะ อาทิตย์หน้า Only You จะ on air แล้วค่ะทางช่อง 3 ค่ะ
โอเคเริ่มเลยซีรีส์เราดีกว่า
ค่ะ
ใกล้และเดือนนี้มันเป็นเดือนที่ลุ้นทุก week เลยว่าเราจะมายังไงบ้าง
นี่ก็
on air แล้วนะคะ ใกล้จะ on air แล้วค่ะเพียงเธอนะคะ
ค่ะ
on air ที่ช่อง 3 กด 33 ทุกวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มครึ่งค่ะใช่ วันที่
อืม
18 นี้ ใช่ไหม on air เป็นวันแรก
เออ
แล้ววันที่ 19 เรามีอะไรคะเจเจ
มี fan meet ค่ะ fan meet ที่จะได้อยู่ด้วยกัน ใช่หลิงแล้วก็เป็นตะวันนะคะ เป็นบริการดค่ะ
ค่ะไอร่าค่ะรับบทเป็นไอดอลสาว
เออ
อืม ค่ะ
ก็หลายคนแบบว่าอยากดูเราลุ้นแทนเขามา
ลุ้นแทนเพราะเราเองก็ลุ้นเหมือนกันค่ะลุ้นพร้อมๆกัน ใช่ยังนี่ยังไม่ได้ดูเลยคือปกติถ้ามีเวลาว่างเราอาจจะเข้าไปดูในห้องตัดบ้างก็จะเห็นเล็กๆน้อยๆแต่ว่านี่คือลุ้นพร้อมๆกับแฟนๆเลยค่ะแต่ว่าหลิงเชื่อว่าด้วย
อ่า อ่า
production เดิมที่เราทำกับ เพียงเธอมาแล้วต้องสนุกแน่ๆค่ะ
คือตัดสินใจแบบไม่ดูก่อนเพราะว่าอยากดูพร้อมแฟนๆ
จริงๆก็ใช่ค่ะลุ้นกับแฟนๆเลยลุ้นใน X ค่ะ
อืมไม่งั้นอยากให้ spoil อยากให้เชิญชวนว่าถ้ามันน่าดูยังไงตรงไหนที่รู้สึกว่าเราอยากให้เขาดู
ค่ะก็จริงๆตัว นักแสดงก็น่าสนใจอย่างเราได้เอ้ยเราบอกได้ไหมนะ เรามี คนหนึ่งที่พิเศษมากๆที่เขาไม่ได้เล่นละครมานานมากแล้ว
อ๋อ
เราได้รับ
ตัวละครลับเหรอ
ครับ ตัวละครลับค่ะ
พี่พูดได้ไหม
พูดได้ไหมเขาเปิดยังนะ
ใช่อักษรย่อชอลอปะ
ชลอใช่
อักษรย่อชอลอนะ
ชอรอที่มากับคอดอ
ใช่คอดอค่ะ
คอดอด้วย
ใช่ไหมพี่พูดได้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
คอดอปกมหรือเปล่าคะ
ยากเราว่า ผมเลย
อ๋อโอเค
โอ้ เออ
คุณดิวปิ่นกับโมลี
เออ
ใช่ ใช่ก็
ชอบอีกอย่างเงี้ยแหละ
สำหรับเราก็ยากอยู่นะ
เออ
แต่ก็ใช่ค่ะตัว
ตัวอักษรย่อชอรอ
ได้
ชอรอกับคอดออ่ะ
ใช
พิ่เศษมากๆสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะใช่แล้วก็มีนักแสดงใหม่มากมายที่มาเล่นกับเราด้วย
อ่า
อืม
ก็อยากให้ enjoy กับบรรยากาศใหม่ ในซีรีส์ Only You ค่ะ
แล้วออมเชื่อว่าทุกคนทำซีรีส์เรื่องนี้มาด้วยความรักความมุ่งมั่นความตั้งใจอะค่ะก็คือหวังว่ามันจะออกมาดีแล้วทุกคนจะรักมันค่ะใช่พวกเราก็
อืม อืม ใช่ ใช่
อืม
ตั้งใจกันมากๆเลยจริง
เราก็ ทุ่มเทกับบทเหมือนกัน อย่างหลิงก็ได้ไปเรียนคิว
อืม
ยิงป
ๆแอคชั่น
ืน action ใช่หวังว่า
อืม
เป็นบริการดเป็นครั้งแรกที่เราบท action หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบนะคะ ใช่
ได้แผลมั้ยเล่นแอคชั่น
ทุกวันค่ะ
เออ
ขึ้นอยู่กับว่าอยู่ตรงไหนใช่เขียวว่าเขียวไหนเขียว
เกี่ยวมากเกี่ยว
อืม
อ่ะฝากเชิญชวนหน่อยแบบเฮ้ยตั้งตารอดู
ค่ะก็ฝากซีรีส์เพียงเธอด้วยนะคะเป็นความตั้งใจของหลิงออมที่มอบความสุขให้กับแฟนๆอีกครั้งค่ะ
อืมใช่ค่ะก็ฝากทุกคนด้วยนะคะทางช่อง 3 กด 33 ค่ะ
กับเรื่องราวของหลิงกับเรื่องราวที่ผ่านมามันเป็นยังไงบ้าง ตัวเรา
เรื่องราวที่ผ่านมาเหรอคะ
เอาเรื่องไหนก่อน
เอาเรื่องไหนก่อน
เอาทั้งสองเรื่องเลยมันถาโถมมาพร้อมๆกัน
จริงๆช่วงที่ผ่านมาก็ คือถือว่าเป็นอีกช่วงหนึ่งที่หลิงได้รับบทเรียนถือว่าเป็นช่วงที่เราเรียนรู้กับความผิดพลาดของเราแล้วก็ค่อยๆแก้ไขทีละจุดมากกว่าใช่ค่ะ
เครียดไหมครับกับเรื่องราวที่ผ่านมาเพราะมันเดินสองเรื่องพร้อมกันเลยทีเดียวเลย
อืม เครียดไหมหรอกคืออันดับแรกคือหลิงตั้งสติกับสิ่งที่ตัวเองผิดพลาดมากกว่าด้วยที่ว่า เจตนาเราไม่ได้แบบว่าตั้งใจจริงๆสิ่งที่หลิงอยากทำก็คืออยากให้แฟนๆได้ลองรสชาติที่วัยเด็กที่เราหากินไม่ได้ที่ประเทศไทยแล้วแบบคืออยากให้ออกมาอร่อยพร้อมรสชาติที่ดีอะไรอย่างเงี้ยจนบางทีอาจจะมองข้ามบางสิ่งไป อันนี้ก็คือต้องน้อมรับความผิด แล้วก็เป็นบทเรียนที่ดีให้กับอย่างแม่ค้าคนใหม่ของหลิง
เออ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 
ใช่อย่างเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ต้องขอโทษ ขอโทษความผิดพลาดของหลิงนะคะใช่
แล้วตอนนี้ก็เลยคือจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้แบบถูกต้องเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะตอนนี้ก็ กำลังอยู่ในกระบวนการแล้วซึ่งเราได้เข้าไปพบแล้วแล้วก็อยู่ระหว่างกระบวนการ ใช่ก็ทำให้มันถูกต้องใช่ค่ะ
อย่างเราเป็นแม่ค้ามือใหม่พอโดนอย่างนี้ไปมันใจเสียไหมอะ
ก็ใจเสียนะใช่เพราะว่าเราตั้งใจอยากให้ทุกคนออกมาชิมของอร่อย ก็เลยไม่อยากจริงๆไม่อยากให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นเลยด้วยที่ว่าเราไม่รู้กฎหมายด้วยเรามาจากต่างประเทศด้วยก็เลยแบบต้องขอโทษจริงๆนะคะจนกว่าทำออกมาถูกต้องเราแฟนๆก็อาจจะได้ชิมอีกรอบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าขบวนการมันค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดนึง
อืม
ใช่ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ก็คือแบบว่าทำตามกระบวนการคือต้องไปให้อย.ไปวิ่งตามนั้นที่
ใช่ค่ะทำตามขบวนการที่ถูกต้องใช่ค่ะ
ยังจำหน่ายได้อยู่เขาเรียกว่ายังจำหน่ายอยู่ไหมครับแล้วตอน
ตอนนี้ไม่ได้จำหน่ายแล้วค่ะ
ก็คือหยุดชั่วคราวก่อน
ใช่ก็คือหยุด
รอให้เอกสารผ่าน
ให้เรียบร้อย
ใช่รอให้เรียบร้อยทุกอย่างก่อนใช่ค่ะ
อยากให้หลิงลองอ่ะ spoil ขายก่อนว่ามันรสชาติวัยเด็กไงเพราะหลายคนมองว่าเพราะมันจองยากอะพี่พูดเลยอะ
พี่ก็อยาก
เออเราอยากรู้ว่ามันพิเศษยังไงที่รู้สึกว่า
จริง มันคือขนมที่แบบมีความละมุนหอมไข่แล้วก็ texture จะหากินไม่ค่อยได้ในขนมไทย
อ๋อก็ยังไม่เคยกินเลยเหมือนกัน
อ้าวเหรอ
ไม่หมายถึง
หมายถึงว่า
อ๋อยังไม่เคย
อาทิตย์
egg roll เจ้าอื่นใช่
ชิมรสชาตินี้
ใช
ใช่ใช่
่ แล้วเราก็ประยุกต์กับ รสชาติต่างๆอย่างที่เราทำออกมามีรสสตรอเบอรี่มัทฉะสตรอเบอรี่มีช็อกโกแลตที่
เออ
dip กับอะไรต่างๆที่ให้มันเข้ากันมากขึ้น จริงๆ ถ้า feedback มาทุกคนบอกว่าอร่อยหมดเลยใช่ ใช่ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนแล้วก็ต้องขอโทษในความผิดพลาดที่เราเองก็ ไม่ได้ตั้งใจจะผิดพลาดจริงๆด้วยนะคะใช่
อย่างคุณออมได้เป็นลูกค้าหรือว่าเป็นผู้ชิมคนแรก
เป็นผู้ชิมคนแรก
จากมือพี่หลิงด้วย
จากมือพี่หลิงเลย
เป็นยังไงบ้างลองช่วยขายของให้
ตอนนั้นไป fan meet ตอนนั้นไป fan meet ชีแบกมาเลยอย่างนี้เลยน้องออมพี่มีของขวัญจะให้อย่างนี้เลยก็ชิมได้ชิม
อ่า
ได้
เพราะตัวเราก็ไม่เคยกิน egg roll มาก่อนเหมือนกันอาจจะเคยแต่แบบตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยเวลาไปเที่ยวฮ่องกงอะไรเงี้ยซึ่งจำไม่ได้แล้วกินก็คืออร่อยอร่อยมากอะไรอย่างเงี้ยเออค่ะ
จริงๆเจอดราม่าจริงๆนี้น้องออมให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้าง
หนูก็ถามพี่เขาตลอดนะว่าแบบโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้กันอยู่แล้วถ้าแบบคนใดคนหนึ่งไม่โอเค อีกฝ่ายหนึ่งจะรู้อยู่แล้ว100%
อืม
พี่หลิงอีกเรื่องนึงอ่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างติดกันเลยลูกอ่ะ
ค่ะก็ต้องเหมือนกันค่ะที่แบบเป็นความผิดพลาดของหลิงที่ไม่ได้มีเจตนาเลยจริงๆใช่อยู่ในเหตุการณ์ที่แบบมันเกิดขึ้นทุกอย่างไวมากเราอาจจะไม่ทันได้คิดใช่ก็ต้องขอโทษ ขอโทษจริงๆด้วยนะคะใช่
ตัวหลิงจัดการชีวิตยังไงบ้างครับเพราะว่าตอนนั้นแบบมันต้องมีความระวังขึ้นไหมครับในการที่จะสื่อสารอะไร
อืมคือใช่ก็ต่อไปนี้การจัดการสื่อสารอะไรก็ตามเราก็จะระวังมากขึ้นใช่ก็จะอาจจะคิดเยอะขึ้นอยู่บนเวทีไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามใช่ ถามว่าเครียดไหมหลิงคิดว่าตัวเองอ่ะแบบ เหมือนได้บทเรียนมาในประสบการณ์มากกว่าแล้วก็ ย้ำคิดย้ำทำมากขึ้น
ครับ
ใช่
พอเจอดราม่ามันเสียความเป็นตัวเองไปไหมครับ
อืเสียความเป็นตัวเองไหมเหรอคะ หลิงว่าหลิงก็ยังเป็นตัวของตัวเองได้ค่ะเพียงแต่ว่าเราทำตัวให้เป็นแบบอย่างที่ดีมากขึ้นให้กับพี่ๆน้องๆให้กับสังคมค่ะ
เพราะหลายคนก็ชมคู่เราว่าออกมา take action เร็วเวลามันเกิดอะไรนี้เพื่อที่จะแบบว่าอธิบายในมุมของเรารู้สึกยังไงบ้างกับตรงนี้
ใช่ก็ ใช่จริงๆไม่ได้อยากให้จริงๆเราเป็นเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้อยาก ทำให้ใครไม่สบายใจหรือว่าทำให้ใครเสียใจ
ก็เลยออกมาเร็ว
ใช่เราก็เลยออกมาเร็วเพื่อที่จะ take action กับสิ่งที่เราอาจจะผิดพลาดหรือว่าไม่มีเจตนาที่จะทำลงไปใช่ค่ะ
ก็ถือว่าทั้งคู่ก็คอย support คอยให้กำลังใจกันอยู่ตลอดเวลา
เวลาให้กำลังใจให้กำลังใจกันยังไงอ่ะบีบมือบีบไหล่หรือว่า
บีบใจ
บีบใจ
ยังไงก็ไม่แน่ใจบางครั้งน่าจะเป็นการพูดคุยอะไรอย่างงี้กันมากกว่าค่ะทำอะไรแล้วสบายใจก็ทำ
เออ
ยังออมรู้ไหมคะว่าเห็นแววตาพี่หลิงแล้วเครียดแน่เลย กิริยาแบบนี้อาการ
เออแบบไหน
เคยอยู่นะเคยเห็นฉันเครียดนะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบบีบนวดอ่ะไม่เป็นไรนะ
แบบ เออ อ่า
บีบนวดบีบนวด
ใช
บีบน่วดเจเจหน่อยเออ
เออ อ่า
ก็ดูแลกันค่ะดูแลกัน
อ่า แล้วเจเจเวลาน้องเขาแบบเครียดหรืออะไรเราดูออกไหมสัมผัสได้ไหม
ดูออกดูออกค่ะ
คนแรกเลย
ยังไงยังไง
น้องเวลาเหนื่อยหรือว่าเวลาเครียดคือถ้าคือจะออกเลยทั้งสีหน้าแล้วก็ร่างกายจะเหี่ยวเลย
เหมือนลูกกล่องปีบมีคนบอกเหมือนลูกกล่องปีบแบบ
ใช่
อ๋อ
อื
อ๋อพอหมดจะก็
ม
อ่า
ฟื้นอย่างนี้เหรอ
ใช
อืม่ก็
ขออนุญาตสอบถามของขวัญที่น้องออมให้พี่หลิงล่าสุดอะค่ะที่เป็นของขวัญชุดอะ
ให้กำลังใจ
อันนี้คือเรื่อง
เนาะ
คืออะไรอะ
ในโอกาสวันเกิด
เนื่องในโอกาสเกิดค่ะเกิดอยากจะให้
เกิด
ใช่ของอาจจะบอกไม่ได้ว่าเป็นอะไรแต่ว่า ไปให้ว่าเป็นไม่ใช่เสื้อไม่ใช่เป็นของใช้ละกัน
อืม
เขาให้อะไรห
แต่ว่า
บอกไม่ได้บอกไม่ได้
ลิงมาลูก
บอกไม่ได้
ค่ะ
แต่ถูกใจใช่ไหม
จริง
แต่ถูกใจเป็นสิ่งที่เราแบบเหมือนพูดขึ้นมาแล้ววันถัดมาเขาก็
ครับ ได้หามาให้เลย
หาโอกาสหามาให้เลย
เซอร์ไพรส์ไหมครับ
เซอร์ไพรส์มากๆค่ะ
เขาใส่เปย์ขนาดนั้นเลยเหรอได้ยินปุ๊บเขาก็เลย
นั่นน่ะสิเราก็ไม่คิด
ๆก็มีก็วันหนึ่งพี่หลิงพูดว่าเออมันมี
จะไปซื้อ
ของใหม่ออกมานะจะไปซื้อ
อ๋อ
ค่ะ
เออ
วันคืนนั้นเราก็เลยฮัลโหลสวัสดีค่ะ
เออ
รบกวนส่งแก๊ปมาที่บ้านหน่อยได้ไหมคะ
เออ
แล้วเราก็เลยเอาไปให้เขาเลย
เออเขาเซอร์ไพรส์เราบ่อยไหมหลิง
ไม่นะคะ
ไม่บ่อย
แต่เซอร์ไพรส์พี่ก็คือถูกใจเลยใช่ไหม
แต่ว่าเซอร์ไพรส์ทีก็คือเซอร์ไพรส์สิ่งว่านานๆทำทีมันถึงจะเซอร์ไพรส์ใช่แต่ว่า ทุกอย่างที่น้องออมทำก็คือถูกใจหมดเลย
แต่นี่คือน้องออมอยากซื้อให้ไม่ได้เป็นเรื่องโอกาสอะไรพิเศษ
แต่ชุดนี้ไม่ได้บอกใบอะไรใช่ไหม
นัชชุนไม่เกี่ยวกับนัชชุนนัชชุนหนูเอาถุงมาจากที่บ้าน
น้อง น้องน้องออมบอกว่าเออคือน้องออมจะเป็นคนที่แบบชอบให้ไม่จำเป็นต้องวันพิเศษก็ได้ค่ะ
อ๋อ อยากจะให้
ใช่
ก็คือไม่ต้อง
พิเศษทุกวันไม่ต้องวันเกิดหรือว่าวันอะไรใด
แล้วหลังก็พูดอยากได้เยอะๆใช่ไหมครับ
ก็คือไม่ต้องเน้นวันพิเศษแค่ให้แก่คนพิเศษพอ
ๆใครจะไปกล้าล่ะคะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
อ่าอินเสิร์ตค่ะ